ทุกท่านอาจจะสงสัยว่าหงหยกประทับใจอะไรในตัวเจ้าบ่าว คำนี้ต้องพูดเป็นคำเดียวกันกับเพื่อนๆเลยว่าพ่อไปเป็นคนที่ซื่อสัตย์มากๆ เขาซื่อสัตย์กับตัวเอง ซื่อสัตย์กับคนรอบข้างทำให้ทุกคนสบายใจ เวลาใครอยู่ข้างๆเขาแล้วอุ่นใจ มีเขาแล้วไม่เคยเหงาเลย
เธอชอบถามนะว่าว่าชอบเราเพราะอะไร วันนี้ก็อยากจะบอกว่าที่จริงอะชอบหลายด้านมาก แต่สิ่งหนึ่งที่ประทับใจเลยคือ อย่างในคลิป Presentation มันไม่ค่อยมีผู้หญิงที่ไหนที่แบบ มาถึงถือปืนลูกซองมายิงป้อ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 ง <laughs> เราก็โอ้โห แต่ส่วนใหญ่แล้วแบบโอ้กลัวนู่นกลัวนี่ แต่เธอนี่ลุยมาก ก็คิดว่าผู้หญิงคนนี้แหละ ที่อนาคตเนี่ยถ้ามีครอบครัวเขาคงเป็นคนที่สามารถดูแลครอบครัวได้ ด้วยด้วยผมเป็นอาชีพตำรวจเนี่ยบางครั้งก็ไม่ค่อยว่างกลับบ้านก็ดึกดื่น ถ้าเขาจะต้องดูแลลูก โดยที่ผมไม่สะดวกมาอะไรเงี้ย อันนี้เป็นเรื่องของปกติของตำรวจเลย เขาคนนี้แหละ จะดูแลครอบครัวดูแลลูกให้ปลอดภัยได้ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นมาคนนี้แหละ คือเขาเป็นเป็นสิ่งที่ผมมองคือมันคือความมั่นคงของครอบครัวมากเลยครับ
Back in your eye. That thing you had, I wish I'd come back with the right lines you drew down the blind was just a matter of time.
จากนี้เป็นต้นไปนะครับชีวิตตำรวจเนี่ยคงไม่มีใครเข้าใจชีวิตตำรวจนอกจากพวกตำรวจด้วยกันเองนะครับว่าจะต้องทนกับความลำบากนะครับสารพัดรูปแบบนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเวลาที่สำคัญนะครับที่จะต้องมีให้กันและกันแล้วก็ปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับเชื่อว่าเจ้าบ่าวเองก็จะเป็นกำลังใจที่ดีของเจ้าสาว เจ้าสาวเองก็คงเป็นกำลังใจและคอยดูแลเจ้าบ่าวเช่นกันนะครับ
But we never seem to break through. Should have known, needed more than this to hold on to.
ขออวยพรสั้นๆนะครับว่าเออเสียน้อยได้มากมีโชคมีสุขไปตลอดนะเพื่อน <laughs> อืม
Got you singing again. That thing you
เชื่อว่าทั้งสองคนนะครับจะใช้ชีวิตคู่กันอย่างมีความสุขของรักของเรือนกันอย่างมั่นคงนะครับ
the blind was just a matter of time.
Who's got you singing again? Who put that light back in your eye? Who's got you singing again? That thing you had, I wish I'd come back
ขออวยพรให้คุณสมรสประสบความสำเร็จนะครับได้รับพรนำประเสริฐยิ่งจาก สมเด็จพระสังฆราชนะครับแล้วก็ได้ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ขอมอบความปรารถนาดีให้กับคู่สมรส คู่นี้สำหรับคืนที่เป็นสำคัญยิ่งในคืนนี้นะครับ
รู้เลยตั้งแต่ วันแรกที่เห็นก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไม่น่าจะมีผู้ชายคนไหนที่แบบว่าดูแล หงได้ได้ดีไปกว่านี้อีกแล้วนะครับแล้วก็รู้แบบรู้สึกได้ตั้งแต่เจอเขาวันแรกก็รู้สึกได้ถึงแววตาที่แบบว่าที่ที่เอ็นดูทนุถนอมแล้วก็รัก หงอะไรอย่างเงี้ยมากแบบมากๆจริงๆแล้วก็วันนี้ผมดีใจมากๆที่เห็นเขาสองคนได้มาเป็นสามีภรรยากันครับก็ขอบคุณมากๆครับ
Come back with the right lines you drew down the blind was just a matter of time. Who's got you singing again? Who put that light back in your eye? Who's got you singing again? That thing you had, I wish I'd come back with the right lines you drew down the blind was just a matter of time. Who's got you singing again? Who put that light back in your eye? Who's got you singing again? That thing you had, I wish I'd come back with the right lines you drew down the blind was just a matter of time. Who's got you singing again? Who put that light back in your eye? Who's got you singing again? That thing you had, I wish I'd come back with the right lines you drew down the blind was just a matter of time. Who's got you singing again? Who put that light back in your eye? Who's got you singing again? That thing you had, you got it back. Never seen you move so easy, never seen you laugh like that.
Never knew how much I was missing.
เขามาเติมเต็มทุกส่วนในชีวิตที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำงานทุกวัน ไม่มี แต่ผู้ชายคนนี้พอกลับมาเจอ เขาทำกับข้าวให้เรากิน เขามอบความอบอุ่นจากครอบครัวจากพี่สาวจากน้องสาวเขาให้เรา เพราะว่าเขาอยู่กรุงเทพแต่บ้านเราอยู่นครสวรรค์ มันมันช่วยเติมเต็มผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องมาที่อยู่ที่กรุงเทพคนเดียว จากครอบครัวมาไม่ไกลแต่ไม่มีไม่มีเวลากลับบ้าน ผู้ชายคนนี้เติมเต็มทุกส่วนในหัวใจที่เรียกว่าอ้างว้าง ให้สดใส แล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ